ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มส่งท้ายปีกับ Suzuki Triple Bonus Deal สุดพิเศษให้สูงสุดถึง สาม ต่อสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน พนักงานเงินเดือน ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเท่านั้นครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม เอฟ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ Level หนึ่ง จาก Nielsen Lab ปกป้อง สาม ชั้น กันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ Active Dark Media House มีเราที่เดียวเหมือนได้ทั้งทีม ทั้งคุมงบประมาณ ประหยัดเวลา สบายใจ ทำคอนเทนต์ จัดโปรโมชั่นการตลาด วิเคราะห์ธุรกิจ ระบบบริการลูกค้า โดยทีมงานดูบอลกับแนท เริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทต่อเดือน และนาทีทอง ทำฟรี สอง ธุรกิจ สอง เดือน แอดไลน์เพื่อลุ้นรับสิทธิ์ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง วันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคมนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ ข่าวประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะฮะ วันนี้มีอะไรเอามาฝากแฟนช่องแฟนเพจบ้าง ไปเริ่มต้นกันที่ Press Conference หรือว่าการแถลงข่าวก่อนเกมของ เอริก เทนฮาก นะครับ จัดมาให้ได้รับทราบกันนะครับ ทุกคำพูดของ เอริก เทนฮาก นะครับ ในการแถลงข่าวก่อนเกม ก็เบื้องต้นมีการอัปเดตสภาพนักเตะบาดเจ็บนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เทนฮากก็ออกมายืนยันนะครับว่า คาเซมิโร่กับลิซันโดร มาร์ติเนส จะกลับมาไม่ทันก่อนคริสต์มาสนะครับ กำหนดการกลับมาก็คือช่วงกลางเดือนมกราคม ตามที่สื่อคาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ ฉะนั้นภายในปีนี้นะครับ เราจะไม่เห็น คาเซมิโร่ แล้วก็ลิซันโดร มาร์ติเนส เช่นเดียวกับเมสันเมาท์นะครับ จะกลับมาได้ในช่วงปีใหม่เลยนะครับ สามเกมสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะไม่ทันนะครับ แฮร์รี่ แม็กควาย เอริก เทนฮากบอกว่าอาจจะกลับมาก่อนหน้ากลุ่มของคาเซมิโร่ มาร์ติเนส แล้วก็เมาท์นะครับ ส่วนวิกตอร์ ลินเลิฟเนี่ยต้องเข้ารับการผ่าตัด และสรุปแล้วเนี่ยนะครับก็มีรายงานต่อมาจากไซมอนสโตนนะครับว่าลินเดเลิฟเนี่ยต้องพักหนึ่งเดือนครับ จากการไปผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบ สรุปแล้วลินเดเลิฟหายไปนานกว่าที่คิดเหมือนกันนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ยังถามถึงเรื่องอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นของการยิงประตูไม่ได้ สาม เกมติดต่อกันนะฮะ เกมเจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เกมเจอบอร์นมัธ แล้วก็เกมเจอลิเวอร์พูลยิงไม่ได้ เทนฮากก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีมก็ใส่ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงไปแล้วนะ แม้ว่า ทีมจะเล่นได้ไม่ดีในเกมเจอบอร์นมัธก็ตามนะครับแต่ว่าในมุมของเทนฮากนะทีมก็ทำผลงานได้ดีในเกมเจอบาเยิร์นแล้วก็เจอลิเวอร์พูลนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยยูไนเต็ดก็ต้องพัฒนาต่อไป นะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้างสรรค์โอกาสให้ได้มากกว่านี้ จบสกอร์ให้ได้เฉียบคมในหลายๆจังหวะของเกมนะครับ แน่นอนนะครับเทนฮากก็ยอมรับนะครับว่าไอการ ปรับในเรื่องของเกมรุกเนี่ยนะครับในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสในการจบสกอร์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับผู้เล่นคนใดคนหนึ่งมันเกี่ยวกับการพัฒนาไปทั้งทีมมันเกี่ยวกับการบุก โดยการใช้ผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด คนครับต้องพยายามพาบอลขึ้นหน้าให้เร็วขึ้นตัดสินใจให้ดีขึ้น แล้วก็จบสกอร์ให้มันแบบ คมขึ้นนะนะฮะประเด็นของซุปเปอร์ลีกนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเทนฮากรู้สึกยังไงบ้างกับการที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยปฏิเสธที่จะเข้าร่วมเทนฮากก็บอกว่าให้คุณไปอ่านแถลงการของสโมสรได้เลย ถ้าสมมุติว่าจะถามผมในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมคงจะต้องไปหารายละเอียดอ่านให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อน อะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องของตลาดซื้อขายเดือนมกราคมครับเทนฮากก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยผมแฮปปี้นะผมมีความสุขกับทีมที่มีอยู่ และเมื่อเราได้ผู้เล่นที่หายเจ็บกลับมาเนี่ยเราก็จะมีทีมที่ดียิ่งขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสาเหตุ มากมายครับที่ทำให้นักเตะหลายคนไม่พร้อมนะครับแต่ว่าพอนักเตะที่กลับมา พร้อมอยู่กันหมดเรียบร้อยนะครับคาเซกลับมา ลิซ่ามาร์ติเนสกลับมาเมสันเมาส์กลับมาเนี่ยเราก็จะแข็งแกร่งมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เทนฮากตอบนะครับก็ไม่ได้พูดถึงตลาดซื้อขายมองว่าถ้าสมมติว่านักเตะตัวหลักกลับมามันก็น่าจะโอเคแล้วนะฮะ ประตูของราสมุสฮอยลุนยังไม่มีในพรีเมียร์ลีกเรื่องนี้เทนฮากมองยังไงบ้างนะครับเทนฮากก็บอกว่าฮอยลุนเนี่ยเป็นนักเตะที่เปิดรับคำแนะนำจากทีมโค้ชอยู่ตลอดเขาเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมากๆนะครับเขาจัดการกับความเครียดจัดการกับความคาดหวังได้ดีมากๆแต่ว่าแน่นอนนะครับไอ้เรื่องของการทำประตูเนี่ยเทนฮากก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับฮอยลุนคนเดียวนะมันเกี่ยวกับทั้งแรชฟอร์ด กานาโช แอนโทนี บรูโน่ แล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่รวมถึงฟูลแบ็กที่คอยเปิดป้อนให้กับกองหน้าหรือว่ามิดฟิลด์เติมเข้ามาทำประตูด้วยนะครับเทนฮากก็บอกว่าแน่นอนครับเราจะพัฒนาต่อไป ย้ำเหมือนเดิมว่าถ้าสมมติว่าทีมกลับมา ฟูลอีกครั้งหนึ่ง นักเตะที่หายเจ็บกลับมาเนี่ยนะครับทีมก็จะดีขึ้นแล้วก็มีสมดุลมากขึ้น การได้มี โปรแกรมพักหนึ่งสัปดาห์เต็มๆไม่ต้องมีโปรแกรมเตะในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยเป็นยังไงบ้างเทนฮากก็บอกว่านักเตะเนี่ยได้เวลาพักมากขึ้น ร่างกายนะครับก็ดูสดมากขึ้น ห่างหายจากเรื่องของฟุตบอลนะครับ แล้วก็ได้ฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่ และผลการแข่งขันในเกมเจอลิเวอร์พูลก็ทำให้ทีมมีความมั่นใจมากขึ้น ตอนนี้เราต้องไปแข่งขันกับทีมอื่นๆมากมายในลีก เราต้องมองไปข้างหน้า แล้วก็ทุกคนต้องคาดหวังถึงฟอร์มการเล่นที่ดีกว่านี้ ส่วน plan ในช่วงคริสต์มาสเทนฮากก็บอกว่าก็คงจะไปดูเกมต่างๆมั้งครับ ถ้าสมมติว่ายูไนเต็ดไม่มีเตะ ก็คงจะต้องไปพัฒนาทีมของตัวเอง แล้วก็มองไปถึงการจัดการกับ สาม เกมที่เหลืออยู่ในช่วงปีนี้ แน่นอนนะครับว่าช่วงคริสต์มาส Boxing Day เนี่ยมันเป็นช่วงที่สำคัญมากของหลายทีมในพรีเมียร์ลีก และแน่นอนว่ามันสำคัญสำหรับยูไนเต็ดด้วยนะครับ เราจะโฟกัสไปที่จุดนั้น สาม เกมของเรานะครับ และถ้ามีโอกาสเนี่ย เทนฮากก็จะอยู่กับครอบครัวเพื่อที่จะฉลองในเทศกาลคริสต์มาสครับ นี่คือ press con ทั้งหมดของเทนฮากก่อนเกมเจอกับเวสต์แฮมคืนนี้ หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ย้ำว่าลินเดเลิฟเล่นไม่ได้นะครับ ส่วนคาเซ เมาส์ แล้วก็ในส่วนของแม็กควายนะครับ แล้วก็ลิซันโดรมาร์ติเนสยังกลับมาไม่ได้ แต่ว่าจะได้อีริเซนกลับมาคืนทีมนะครับ อัปเดตสั้นๆครับ จากแดนเชลดอนจาก The Athletic นะครับ ก็ confirm ครับว่าดอนนี่ฟันเดเบกเซ็นกับ ไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตด้วยสัญญายืมตัวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อตลาดซื้อขายเปิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง มกราคมก็จะมีการไปเปิดตัวแล้วก็ไปเล่นที่นั่นอย่างเป็นทางการนะฮะ เรื่องราวของไมค์คีแกนที่นำเสนอให้กับพวกเราครับจาก Daily Mail Tier สาม ครับ จำได้ไหมฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย The Athletic เคยรายงานเข้ามาว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ยเคยเปิด Old Trafford นะครับให้กับอีเวนต์อีเวนต์นึงได้มาจัดงาน แล้วก็อีเวนต์นั้นเนี่ยทางร้านอาหารนะครับในสนามเนี่ยเขาก็ทำอาหารเสิร์ฟคนที่มาร่วมงาน และหนึ่งในเมนูอาหารนั้นคือไก่ดิบครับ หรือว่า raw chicken ล่าสุดครับทางการเนี่ยเขาก็ได้มาให้คะแนนความสะอาดของอาหารในงานวันนั้นนะครับว่าปรากฏว่าตามนี้เลยครับ Food Hygiene Rating นะฮะหนึ่งจากห้านะครับ <laughs> ได้คะแนนหนึ่งเต็มห้าครับ ความสะอาดในเรื่องของสุขอนามัยอาหารในโอลด์แทรฟฟอร์ดฮะซึ่งสโมสรจะอุทธรณ์เรื่องนี้ต่อไปจากรายงานของไมค์คีแกนนะครับ บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราคิดว่ามันไม่มีความสำคัญเนี่ยนะครับใส่ใจมันสักนิดนึงนะครับสโมสรนะบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ ดูเหมือนเล็กแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะ ทิ้งท้ายที่เรื่องราวที่ลอรี่วิทเวลครับ เทียหนึ่ง The Athletic นะครับเขียนให้กับเราได้รับทราบกันเมื่อวานนี้นะครับซึ่ง ดูบอลกับแนทเองได้นำเสนอในไลฟ์แบบเต็มๆไปแล้ว นะครับก็สามารถที่จะไปติดตามทั้งหมดได้นะครับ เรื่องหลักๆก็จะเกี่ยวกับจอห์นเมอร์เทอร์ผอ.กีฬาคนปัจจุบันปัญหาในการ เข้าตลาดซื้อขายการวางแผนตลาดซื้อขายปัญหาในดีลต่างๆ นะครับเรื่องราวที่มันไม่เคยถูกเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นดีลของแอนโทนีดีลของคาเซมิโร่นะครับย้อนไปถึงดีลของอามัดเดียโลยุคโซชาและที่สำคัญคือดีลของจูดเบลลิงแฮมนะครับซึ่งตรงนี้ขออนุญาตเอามาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นะครับจากข้อมูลของวิทเวลฮะ จอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยเป็นผอ.กีฬา ที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาเยาวชนมาก่อนนะครับเข้ามาทำงานตั้งแต่ยุคเดวิดมอยส์ในปี สองพันสิบสาม แล้วนะครับแล้วก็ว่าตามตรงคือ ทำงานเป็นผู้ช่วยให้กับเอ็ดวูดเวิร์ดในยุคที่วูดเวิร์ดยังอยู่นะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของวูดเวิร์ดมากก็เลยถูกดันตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆครับมีความสำคัญ ในสโมสรมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ช่วงนึงเนี่ยคุมทุกอย่างในแคริงตันหมดเลยก่อนที่จะขึ้นเป็นผอ.กีฬานะครับ ทีนี้มันก็มีเรื่องหนึ่งครับที่วิทเวลเล่าให้ฟังก็คือคุณจำได้ไหมครับตอนที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยากได้จูดเบลลิงแฮมคือชัดเจนว่าต้องการตัวจูดเบลลิงแฮมนะครับถึงขนาดว่าตอนที่จูดยังอยู่เบอร์มิงแฮมซิตี้ตอนที่ยังไม่ย้ายไปดอร์ทมุนด์นะครับ ยูไนเต็ดเนี่ยก็เชิญจูดเบลลิงแฮมแล้วก็ครอบครัวครับมา ทัวร์ที่แคริงตัน คือเปิดแคริงตันให้จูดกับครอบครัวได้รับชมเลยนะครับเพื่อที่จะหวังว่าจะโน้มน้าวจูดเนี่ย มาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอเล่แล้วก็ทีมงานก็เตรียมข้อมูล Presentation อย่างดีครับเป็นสไลด์สไลด์เลยครับให้จูดแล้วก็ครอบครัวได้ทราบว่าเออเรามีแผนงานที่จะพัฒนาจูดเป็นยังไงบ้างในการดันจูดขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่จูดจะประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างแล้วก็วางแผนให้ เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยเป็นคนปิดงานครับ พอฉายสไลด์เสร็จเรียบร้อยป๋าก็จะเป็นคนที่โน้มน้าวแล้วก็ทีมงานก็หวังว่าป๋าจะ ปิดการขายเลยครับแล้วก็จะเอาชนะใจจูดได้ ปรากฏว่า พอวันจริงมาถึงครับ จูดกับครอบครัว มาถึงแคริงตันปุ๊บป๋าก็ไปจับมือกับจูดเบลลิงแฮมเป็นยังไงจูดนี่ป๋าเองนะจูดก็บอกสวัสดีครับป๋าอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ป๋ายังไม่ทันทำอะไรเลยครับอยู่ดีๆจอห์นเมอร์เทอร์ ก็เดินเข้ามาครับ ตอนนั้นยังไม่ขึ้นเป็นหอกีฬานะครับก็ยังทำงานอยู่ในแคริงตันเมอร์เทอร์ก็พาจูด เดินไปทัวร์สนามแคนนิงตันเลยครับ <laughs> คืออยู่ดีๆก็ฉกจูดออกจากป๋าไป เหมือนกันซีนป๋าออกไปเลยนะครับตอนนั้นก็มีรายงานว่าเซอร์อเล็กซ์ไม่พอใจเมอร์เทอร์อย่างมากนะครับ ภายหลังเนี่ยเมอร์เทอร์จะ ออกมาอธิบายเนาะประมาณว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปขัดขวางการคุยกันระหว่างจูดกับป๋านะมันเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดมันไม่เคยเกิดขึ้น นะครับแต่ว่าข้อมูลข่าวจาก tier หนึ่งลอรี่วิทเวลนะครับจาก The Athletic ก็ว่ามาแบบนั้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เด็ดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยจอห์นเมอร์เทอร์ทำงานหลายอย่างที่มันผิดพลาดเยอะมาก นะครับคนในก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เป็นคนที่คนในบอกว่าไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ นะครับแล้วก็ ในเรื่องของการ ซื้อขายนักเตะเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการ ในเรื่องของแมวมองอะไรต่างๆให้มันแบบ มีข้อมูล การเสริมทีมที่มันชัดเจนได้เรื่องนี้ติดตามได้ในไลฟ์นะครับ ในช่วงคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเดี๋ยวผมตั้งการ์ดไว้ให้นะครับให้คลิกเข้าไปรับชมกัน แล้วก็มีปัญหาทะเลาะกับ นิกกี้บัตด้วยป๋าก็ไม่ชอบ นะครับทีนี้เนี่ย ประเด็นอีกหนึ่งเรื่องที่พีคที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือ ช่วงหนึ่งที่ริชาร์ดอาร์โนขึ้นเป็น ซี อี โอ แล้วตอนนั้นเอ็ดเนี่ยไปแล้วเอ็ดวูดเวิร์ดไม่อยู่แล้วนะครับ อาร์โนเนี่ยก็ไปปรึกษาป๋าว่าจะเอายังไงกับ สถานการณ์ดี ป๋าคิดว่า จอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยดีพอสำหรับการเป็นผอกีฬาต่อไหม ป๋าก็บอกว่า อืมงั้นลองไปทาบทามแดนแอชเวิร์ธซึ่งเป็นผอนิวคาสเซิลนะครับเป็นผอที่สร้างนิวคาสเซิลขึ้นมาสร้างไบรตันขึ้นมา แล้วก็ ปฏิรูป การทำงานของ เอฟ เอ ทีมชาติอังกฤษทั้งหมดจนทำให้อังกฤษชุดเยาวชนได้แชมป์โลกไปสองชุด ป๋าก็บอกเฮ้ยลองไปทาบทามแอชเวิร์ธมาสิ อาโนก็ติดต่อแอชเวิร์ธไปนะครับ แต่สุดท้ายแอชเวิร์ธก็ต้องช็อกเพราะว่า เขารู้ว่าเขาต้องมาทำงานภายใต้จอห์นเมอร์เทอร์อีกทีหนึ่ง แอชเวิร์ธก็เลยปฏิเสธจะคุยต่อเลยนะครับ นี่คือเรื่องที่ช็อกมากๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เอามาเล่าให้ฟังแล้วก็จริงๆมีหลายเรื่องครับไลฟ์ยาวมากๆนะครับเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆก็ฝากติดตามได้ย้อนไป ตามกันในไลฟ์นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกกันนะฮะ โอ้โห ถ้าใครได้อ่านเรื่องนี้ทั้งหมดในเพจก็มีนะครับคือถ้าใคร เป็นสายอ่านแล้วก็อยากจะทราบข้อมูลต่างๆนะครับในเพจก็มีแบบเขียนนะครับถ้าใครชอบฟังเป็นคลิปเมื่อวานในไลฟ์นะครับ ดูบอลกับแนทก็จัดทุก คำพูด ทุกข้อมูลจากวิทเวลนำมาฝากกันไม่อยากให้พลาดครับไม่อยากให้พลาดไลฟ์นี้จริงๆติดตามกันได้ นะครับเดี๋ยวทำลิงก์ทำการ์ดอะไรไว้ให้นะครับ โอเคนะฮะคืนนี้เจอกับเวสต์แฮมตอน ทุ่มครึ่งครับ ก็ขอให้สู้เต็มที่การบุกไปเยือนลอนดอนสเตเดียมไม่ใช่งานง่ายครับ แต่สุดท้ายก็หวังว่าทีมจะเก็บ สาม คะแนนได้ เพราะว่าเป็น สาม คะแนนสำคัญนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาวิลล่าก็ทำได้แค่เสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป หนึ่งหนึ่ง แบบตามตีเสมอท้ายเกมนาทีบาปด้วยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่ยูไนเต็ดจะเจอกับวิลล่าในช่วงกลางสัปดาห์ ก็ต้องมีผลงานที่ดีก่อนในเกมเจอกับเวสต์แฮมแน่นอนครับไม่ง่าย แต่ก็หวังว่าทีมจะเก็บ สาม คะแนนได้เชียร์ทีมกันไปนะครับ ในค่ำคืนนี้ทุ่มครึ่งนะฮะ เช่นเดิมครับ ท่านใดที่อยากจะสนับสนุนมากับแนทนะครับ ในเชิงของอาการติดต่องานหรือว่าโฆษณาต่างๆนะครับ อยู่ที่ด้านล่างนะครับ แอดไลน์ไปที่ แอท ไซน์ talk to nat นะครับ ขอบพระคุณมากสำหรับทุกท่านที่สนใจที่จะให้ดูกับแนทโปรโมทนะครับ หรือว่าสนับสนุนนะครับทางโฆษณาต่างๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนเพจแฟนช่องที่สนับสนุนกันมาเสมอนะครับ ท่านใดชอบคลิปนี้อยากจะเป็นกำลังใจให้กันฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามเสมอมาครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเชียร์กันต่อไปนะครับ